ปล่อยสเควนพร้อม เสือดำหนึ่งสองจากเสือดำสามเปลี่ยน
สองจากเสือดำหนึ่งสองเปลี่ยน
ขอทราบความดังความชัดเจนเปลี่ยน
ความดังดังดีความชัดเจนชัดเจนดีเปลี่ยน
ทราบเลิกการติดต่อสื่อสาร
เก้า ไปไหนแล้ว เข้าเข้าไปถามหน่อยก่อนก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรนี่
พี อาร์ ซี หกสองสี่ครับ
น้ำหนัก
เก้าร้อยหกสิบกรัมครับ
ขนาดความกว้างความยาว
แปดชั่วโมงครับ
กว้างคูณยาวคูณสูง
ยาวหนึ่งร้อยแปดสิบกว้าง
ยี่สิบห้าชั่วโมง
เก้าสิบ
หนาเท่าไหร่
หนาสี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ
สี่ห้ามิลลิเมตรหรือสี่
ยี่สิบห้าชั่วโมงครับ
สี่เท่าไหร่สี่เซนครึ่ง
ครับ
เนี่ยเสานี้เรียกว่า เนี่ยเสานี้ก่อนเนาะเรียกว่า
เอ ที หกสองสี่ครับ
ตัวนี้เรียกว่า
ข้อต่ออ่อนครับ
ชื่อภาษาอังกฤษ อะไรอะไร L อะไรหกสองสี่ L อะไร
ขนาด
จำไม่ได้ไปดูไปนะคู่มือให้ไป นี่เรียกว่า
บี เอ หกสองสี่ครับ
อายุการใช้งานใช้งานได้กี่ชั่วโมง
สิบแปดชั่วโมงครับ
ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับอะไร
ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ
ใช้งานต่อเนื่อง ใช้ใช้แล้วปิด เข้าใจไหม
ครับ
ต่อให้มันครอบคลุมหน่อย ส่งไกลสุดเท่าไหร่
สามถึงห้ากิโลเมตรครับ
ความถี่ทั้งหมดเท่าไหร่
สองพันสามร้อยยี่สิบ ช่องครับ
ตั้งช่องล่วงหน้าได้กี่ช่อง
สิบช่องครับ
ปุ่มนี้เรียกว่า
ปุ่มไลท์ปุ่มเปิดไฟครับ
พอกดปุ๊บอะไรขึ้น
ไฟขึ้นครับ
ปุ่มนี้เรียกว่า
สามถึงห้ากิโลขึ้นอยู่กับภูมิประเทศครับ
ภาษาอังกฤษไม่ทราบครับ
เอาปุ่มภาษาไทยก็ได้
ปุ่มเปิดเรื่อง ปุ่ม เลือกตั้งความถี่ครับ
เลื่อนช่อง
เลื่อนช่องครับ
เลื่อนช่องตัวนี้เรียกอะไรอันนี้คือเลื่อนอะไร เลื่อนเลื่อนความถี่ก็คือเลื่อนเลื่อนหลักความถี่ใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่า อันนี้คืออะไร
ปุ่มเพิ่มจำนวนความถี่ครับ
เพิ่มลดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
มันเพิ่มทีละความถี่ทีละเท่าไหร่ ทีละเท่าไหร่
ห้าสิบไม่เกินครับ
เฮ้ยห้าสิบหรือยี่สิบห้า
ห้าสิบครับ
เอาให้ชัวร์
ครับ
ห้าสิบนะ
ครับ
อันนี้ปุ่มอะไร enter เนี่ย
ปุ่ม enter รับเข้าความถี่ครับ
ปุ่มบันทึกหรือรับเข้าความถี่นะ ตัวนี้คือปุ่มอะไรเนี่ย
ปุ่มตั้งช่องความถี่ล่วงหน้าครับ
กี่ช่อง
สิบช่องครับ
อ่าจริงไหมดูหมายเลข
ครับสิบครับ
ปุ่มนี้เรียกว่าปุ่ม
เปิดปิดและปุ่มเพิ่มเสียงครับ
power อันนี้คือ
ข้อต่อเสียบ
ปากพูดหูฟัง
ปุ่มอะไร เสียบอะไรปากพูดหูฟัง
ปากพูดหูฟังครับ
อันนี้เรียกอันนี้คืออะไรเนี่ย
ไมโครโฟนครับ
ปากพูด
ปากพูดครับ
นี่คือ
ลำโพงครับ
อ่ะจำไม่ได้
ปุ่ม squelch ครับ
ปุ่มสเควเอาไว้ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
จะลดประสิทธิภาพ
เนี่ยแหละครับที่ผมใจมา
การจำ การฝึกมันจะลดลงลดลง
ก็คือกดปุ๊บใช่ไหม ถ้ามีการเรียกเราเราจะรู้
ถ้าเราฝึก ความเหนื่อยความล้าเรา
ก็คือความปี๊ดถ้าไม่มีการเรียก
เราไม่เคย pretest อย่างเงี้ยมันก็
เราก็จะ รู้ว่า
จะรู้ถึงการเหนื่อย
มันมันแค่ดังเงี้ย
ที่เราบกพร่อง
ไม่มีการเรียกแต่ถ้าพอเขาเรียกมาปุ๊บมันก็จะเงียบแล้วก็เสียงเสียงพูดจะออกมาเราจะรู้ว่าเขาเรียกเรามาเราจะได้วิ่งไปรับเข้าใจไหม
เราต้องปรับจุดไหนที่เรามีปัญหา ข้อที่เราต้องมาแก้ไขร่วมกัน ว่า
แต่ถ้าเขาถามเราตอบเราตอบว่า
เราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว นะ
ถ้าเขากลุ่มสกิล
เราต้องทำให้ดีที่สุด
เราตอบว่า
เพื่อประเมินผลพวกเรา
คือ
ว่าเรา
เป็นปุ่ม
ก่อนที่จะเข้าตรวจสอบ
เดี๋ยวไปดูในคู่มือที่ครูให้ไปอีก
เราทำได้แค่ไหนแล้ว
ครับ
ทีนะ อ่า
ครูต้องเพิ่มอะไรให้ตรงไหน
แต่หลักๆที่ครูบอกเนี่ย
เราต้องพัฒนาตัวเองตรงไหนเราจะได้รู้
เวลาเปิดมันจะดังซ่าขึ้นมาใช่ไหมแต่เวลาเขาเรียกมาปุ๊บเสียงซ่าก็จะหายไป
ครับ
นะครับ
เสียงพูด
ครับ
ถ้าเราอยู่ไกลๆเนี่ยเรารู้เขาส่งมาแล้วเราจะได้รีบมา
ครับ
จะเพชรเตกแล้ว
โอ้ครับเทียบเลยเลย
ต้องไปล่าง
แต่น้ำมัน
วิทยุ เก็บเครื่องมือสื่อสาร
เก็บเครื่องมือสื่อสาร
เก็บเครื่องมือสื่อสาร